สวัสดีครับ เอ เอส พี นะครับขอพาท่านผู้ชมมาชมศึกฟุตบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ Championship นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้มากันที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสนามศรีจันทรสถิตนะครับชมเกมระหว่าง Kasetsart FC นะครับเปิดบ้านเล่นกับ muangkan united นะครับ
ครับสำหรับผู้เล่นเจ้าบ้านนะครับมาในระบบ สามห้าสอง นะครับขณะที่ muangkan united นะครับมาในระบบ สี่สามสาม นะครับ
muangkan united ทีมเยือนได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับอยู่ในผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับระยะเกือบเกือบสามสิบหลาลองกดเลียดดู ไปตรงตัวของกรกฎวิพัฒน์ดาครับ
ซาวครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับตั้งใจจะยิงลอดกำแพงครับ
ให้กับอัสซัมซาวครับ บอลสุดเส้น ไม่รีบเลยครับอัสซัมซาว ให้บอลเข้ามาแล้วมีโอกาสได้ซัดตรงนี้ไปตรงตัวกรกฎวิพัฒน์ดาเลยครับโอ้โหได้จบแล้วครับเมืองกาญ
โอ้เป็นทางด้านของเคนโตะนางาซากิครับจังหวะนี้ เนี่ยครับ ล็อกเข้าขวาแล้วยิงเลยครับแต่ต้องชมปรินเอ้ยต้องชมขออภัยครับทางด้านกรกฎครับอีกครั้งครับ
เท้าขวานี่วิถีบอลเข้าหาประตูได้นะครับบอลโค้งตรงนี้ของสุขอภรณ์โอ้โหตกแล้วกระดอนออกหลังไปเลยครับ
ตาด เอฟ ซี เจ้าบ้านเนี่ยครับบอลของสุขอาภรณ์นี่เปิดยัดเข้าไปเลยครับแล้วไม่มีใคร
ไม่เร่งนะครับเปลี่ยนเป็นบอลยาวๆไซมอนเดีย ชงออกไปให้ อานนท์คอสมาหน้าประตูตรงนี้ปรินหลุดมาถึงแกคูล่าโอ้โหซัดข้ามคานออกไปครับ
จังหวะนี้ครับทางด้านอานนท์นี่เปิดยัดเข้ามาครับแล้วปรินนี่ออกมาชกบอลพลาดครับโล่งๆเลยครับตรงนี้สำหรับเกรกฮูล่าครับแต่เจ้าตัวไปแปรบอล
โป่งมาเข้าทางไซมอนเดียเคาะสั้นๆไม่มีธงครับ <laughs> อีกครั้งหนึ่งที่ฉิวเฉียดอีกแล้วครับที่จะได้เล่นเกมรุกครับ
เราต้องชมทางด้านของทั้งซิมอนเดียแล้วก็เกรกฮูล่านะครับหาพื้นที่เล่นเกมบุกได้ดีมากนะครับในวันนี้
โจนาธานเฮส ของเมืองกาญจน์เคาะออกให้กับเฮสอีกครั้งหนึ่งครับมาแล้วครับเฮสได้ตัดเข้ามาตรงนี้ได้มองหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โหสวยจริงๆครับจากทางด้านของเคนโตนางาซากิแล้วครับ
โอ้ความล็อกเสียบมุมเข้าไปสวยงามมากมาดูอีกทีครับเฮดเนี่ยครับไม่จับเลยครับโอ้โหแล้วเปิดเข้ามา ถูกประกบอยู่ถึงสองคนนะครับเคนโตะนางาซากิแต่ก็มีช่องว่างพอครับให้เขาจะสะบัดมงครับเสียบสามเหลี่ยมเสาซ้ายเข้าไปอย่างสวยงามเนี่ยครับ โอ้หมดสิทธิ์เซฟเลยครับกรกฎคือลูกนี้นี่ต้องชมเลยว่ายอดเยี่ยมทั้งคนเปิดแล้วก็คนหม่งเลยครับ
ทิ้งบอลยาวๆก็ไม่ผ่านปาคยุนวูนะครับ มาแล้วครับซุปเปอร์วี ซุปเปอร์วีมีประทังของเจ้าถิ่นครับ หยอดบอลมาตรงนี้ได้จ่อจอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจนได้ครับจากไซมอนเดียครับ
โอ้ เงียบไปนานครับไซมอนเดียแต่โผล่กลับมาอีกทีมีประตูเลยครับเป็นลูกโหม่งเหมือนกันครับ นี่เดี๋ยวดูครับคือไปปล่อยให้ทางด้านสุปวีเนี่ยมีพื้นที่ครับแล้วฝั่งนี้เปิดเข้ามาครับโอ้โหทางด้านของซิมอนเดียนี่ ยืนโล่งๆเลยนะครับไม่มีคนประกบใกล้ๆเลยครับจังหวะนี้ เรียกได้ว่าทั้งตั้งป้อมเปิดแล้วก็ตั้งป้อมโหม่งเลยครับจังหวะนี้ กลายเป็นประตูตีเสมอที่ง่ายๆเลยครับสำหรับเจ้าบ้าน Kasetsart เอฟซี ครับ
ไปเหนียวลูกนี้ก็ฟาวล์แล้วครับโอ้โหเล่นแล้วครับบอลของเมืองกาญจน์มาออกขวาให้กับโจนาธานเฮส เฮสโยกโยกขวาโยกเข้าขวาตรงนี้ได้ยิงอีกแล้วครับโอ้โหแล้วได้ซ้ำได้ยัดอีกทีหนึ่งของนางาซากิ โอ้ป่วนไปเลยครับ
นี่ครับดูครับคือทางด้านกรกฎเนี่ย เผลอจะไปรับบอลนะครับจังหวะนี้แต่ว่า
บอลแรกจับได้ดีแล้วตัดเข้าในมาได้ด้วยครับแล้วแทงทะลุช่องมาโอ้โหบอลมันไม่คลิกครับ บอลมาอยู่ที่รัชนนท์กัญญาทองครับ เพื่อนแล้วครับรัชนนท์ ขยับให้เพื่อนแล้วถึงด้วยครับอัสซัมเซาดวลกับเพชรรัตน์โยกโยกเข้าหาเพชรรัตน์แล้วซัดลูกนี้ติดเซฟของกรกฎได้ซ้ำอีกทีสองประตูต่อหนึ่งเลยครับจ่อๆเลยครับจากทางด้านของพงศพัฒน์หรือรุ่งเรืองกิจนะครับ
โอ้ กองกลางตัวรับคนนี้ลูกซ้ำของเรนโดซัมซาวครับ เข้าประตูไปได้ต้องชมอัสซัมซาวเลยครับเนี่ยครับจังหวะนี้ครับดูดแล้วได้หนึ่งหนึ่งตัวตัวครับดวลฉีกกระชากมายิงจังหวะนี้ครับ โอ้แม้ว่าทางกรกฎจะเซฟไว้ได้นี่แต่ก็ไม่เพียงพอจะป้องกันประตูครับ จังหวะนี้นี่หลอกทางด้านเพชรรัตน์เสียหลักเลยนะครับล้มเลยครับ โอ้แต่ต้องชมการเคลื่อนที่ขึ้นมาของทางด้านพงษ์พัฒน์ด้วยครับคือไม่มีใครตามเขาขึ้นมานะครับ
อานนท์ลองวางเข้ามาในกรอบเขตโทษ โดนสกรีนโดยจักริดแต่ว่าเข้าทางของสุภวีไซมอนเดียโอ้คออีกแล้วครับ เลือกให้กับสุขพรครับสุขพรมาแล้วครับโยกโยกมาเองสุขพรดวงเชียงคำเข้าช่องให้กับเกคูล่าในกรอบสิบแปดหลาแล้วเปิดมาตรงนี้ยังติดอยู่เลยครับ สุขพร วางขวาตรงนี้มากลางประตูได้มองเหมือนกันเรียบร้อยครับสองประตูต่อสองครับโอ้โหเดี๋ยวต้องดูว่าเป็นแกคูล่าหรือเปล่าครับจังหวะสุดท้ายครับ
เอฟ ซี มาได้ประตูตีเสมอในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ โอ้เป็นทางด้านหมายเลขยี่สิบสามครับบอลเนี่ยไปโดนทางด้าน เดี๋ยวต้องดูอีกทีครับ แหมเป็นน่าจะเป็นเกรกเนี่ยแหละครับจังหวะนี้ครับ
มงแล้วบอลมันติดไซด์เลยครับ
ครับ
ทางด้านของหมายเลขยี่สิบสามเนี่ยณัฐศักดิ์ไม่ทันมันหมุนบวีมีประทัง
ค่อนข้างชัดเจนครับ
ดึงบอลดึงบอลเซริโอทำทางไปแล้วเลือกคอสเข้าไปในกรอบเขตโทษได้มง ชัดตรงนี้ ดูเหมือนว่าจะไม่มีธงด้วยเลยครับ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินนะครับ นี่ครับเจ้าตัวแล้วคือมีโอกาสได้โขกโล่งๆคนเดียวเลยครับแต่ว่าดันไปมงสะบัดออกนอกกรอบไปเองครับเก๊กน่าเสียดายครับ
เจ้าถิ่นนะครับเกษตรศาสตร์ได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับ ไทยแสงโทโพ บอลของเมืองกาญจน์ขึ้นมาซ้ายครับซ้ายตรงนี้นางาสกิ เห็นตกนางาสกิเปิดมาแล้วได้ซัดโอ้โหบอลข้ามคานออกไปครับโจนาธานเฮส
เปิดจากทางซ้ายครับ นี่ครับไปที่เสาไกลครับโจนาธานเฮดจังหวะนี้ฉีกหนีทางด้านสุปวีได้แล้วครับแต่ว่าไปแปร
ไปจ่ายบอลเสียเองเลยครับเดียลูกนี้โอ้แต่บล็อกได้ของเกคูล่ามีความขยันไหลกลับมาให้กับเดียซัดดูโอ้ไปตีเซฟของปรินเลยครับ
บ้านครับ มาดูจังหวะนี้ครับเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับแต่ต้องชมความขยันของเกรกเนี่ยครับไปแย่งบอลมาได้ครับ แล้วจ่ายถวายพานครับให้กับไซมอนเดียครับแต่ต้องชมท่านของปรินปรินเนี่ยครับ ยังอ่านได้ดีครับ
สุปวี สุปวีมีปะทังโยกแล้วพยายามที่จะจ่าย ยัดมาตรงนี้ของ อานนท์มงลูกนี้ ปัดไปเช็ดคาเลยครับปริน ไซมอนเดียช้าไปหน่อยครับ
ได้เลยครับจังหวะนี้ครับสุปวีเนี่ยครับเปิดหยอดหยอดมาครับโอ้โห ในช่วง เลกที่สองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีครับ จังหวะโขกของอานนท์ครับ น่าจะเป็นประตูมากๆนะครับ
ขอให้กันแม่นเลยครับ ไซมอนเดียทะลุช่องสวยด้วยครับลูกนี้ไม่ล้ำโอ้โห แล้วยิงไม่ตรงกรอบด้วยครับเดี๋ยวดูอีกทีครับว่าล้ำหรือไม่ล้ำครับจังหวะนี้ครับ
เรื่องการเข้าทำนี่ถือว่าดีมากๆครับโอ้จังหวะนี้ ค่อนข้างชัดเจนครับเรื่องล้ำหรือไม่ล้ำนะครับ
ดูความขยันของเกคูล่าได้ด้วยครับเกี่ยวบอลเล่นต่อครับเกคูล่า โอ้ไปคนเดียวเลยครับเกคูล่าตัดมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านจักริด แล้วได้ด้วยโอ้โหลูกนี้ผู้สิทธิ์ไม่ให้ครับโอ้โห เดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่ามาแล้วครับ อานนท์พุบสิริ เปลี่ยนสปีดบอลหนีอนุสรณ์แล้วเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษตรงนี้สกุลชัยโอ้โหซัดแล้วเบาไปหน่อยไปตรงตัวปรินเลยครับ ลงเชียงครับ สุขพรเปิดบอลมาเสาแรกตรงนี้ไม่ผ่านครับ ปารุษหลองยัดเข้ามาอีกที่หนึ่งก็เข้ามือของปรินนะครับ
แน่ครับหนึ่งคน
ดูจังหวะนี้กันก่อนนะครับ สุขพร ให้บอลเข้าช่องมาถึงไซมอนเดียโดดจิ้มเลยครับลองจัดดูของสุขพรข้ามคานออกไปครับ
ได้รับบาดเจ็บนะครับจังหวะนี้แต่ว่าก็ต้องเล่นต่อนะครับ ทางด้านสุขอาภรณ์นี่
นาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาแล้วครับไซมอนเดีย ไปเองครับไซมอนเดียตรงนี้โยกโยกเข้าซ้ายแล้วล็อกซัดดูโอ้โหไม่ตรงกรอบครับโอ้โหถ้าตรงกรอบนี่อาจจะหายเลยครับ
เฮสุดเสียงเลยครับสำหรับ Kasetsart เอฟซี ครับดูครับจังหวะล็อกเข้าซ้ายครับตัดคัดคัดอินเข้ามาครับ โอ้โหแล้ว บอลมันโค้ง ออกไปนิดเดียวครับ
เนสเซริโอ เขี่ยวข้างไปเลยครับแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับ เป็น Kasetsart เอฟซีครับเปิดบ้านเสมอกับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดไปแบบสุดมันเลยครับสองประตูต่อสองครับ